บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรมการรณรงค์การบริโภคข้าวเพื่อสุขภาพอนามัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของโรงเรียนหนองเสือวิทยาคม ณ บัดนี้ครับ
ข้าวเหนียวเขี้ยวงูสำหรับคนที่กินแล้วเป็นข้าวเหนียวมูนรู้จักไหมข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วงอ่าถ้ามูนทำขนมหวานส่วนใหญ่จะเป็นเขี้ยวงู ลูกเลือกได้ต่ำสุดสามสูงสุดห้าพันเลือกได้เลยเอาอันไหนผสมอันไหน
ทีมที่หนึ่งค่ะ ชื่อทีมเข้าไปในใจเธอ ทีมสองชื่อทีมว่าอะไรคะ ขาวขาวข้าวขาวขาว
ทีมที่สามชื่อหนึ่งข้าวสองข้าวสามข้าวที่เป็นข้าวค่ะ เด็กไทยกินข้าวไทยดุดันไม่เกรงใจใคร
ทีมที่สี่ข้าวหอมมะลิกะทิห้าบาท
ทีมที่ห้านะคะ ชื่อทีมว่ามีสแกนข้าวพันธุ์ไทยค่ะ
ชื่อทีมแต่ละทีมนี่ create มาก
ประเทศไหนคะที่ผลิตข้าวมากที่สุดในโลก ประเทศอะไรคะ ประเทศจีนถูกต้องค่ะ แล้วส่งออกล่ะขายมากที่สุดในโลก ประเทศอะไรคะ อินเดียค่ะ อ่า คนนี้ตอบถูกนะคะ ประเทศอินเดีย
วิยุคนี้มันยุคไอทีวัดหลวงพี่สี่จีเลยต้องขึ้นเซตัสนะไม่มีอะไรมากอยากชวนมาเข้าวัดเจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจวัดหลวงพี่ไวไฟ วัดหลวงพี่สี่จีลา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 
ซึ่งใครที่แบบว่าอดข้าวเยอะๆเนี่ยแล้วพอแบบกลับมากินเหมือนเดิมเนี่ยมันจะแบบว่าน้ำหนักดีดพุ่งขึ้นเลย
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
จริงๆภูมิทานบางทีมากกว่าสามมื้อนะครับบางทีสี่มื้อใช่ครับแต่ว่าเราต้องควบคุมปริมาณครับ
อ๋อจริงเหรอ เด็กๆน้องๆที่ฟังอยู่ตอนนี้ได้ประโยชน์บ้างหรือเปล่าหรือมองแต่หน้าคุณครูผลของการประกวดการแข่งขันหุงข้าวนะคะออกมาแล้ว ที่หนึ่งนะคะได้แก่ทีมหมายเลข หมายเลขสี่นะคะข้าวหอมมะลิกะทิห้าบาทซึ่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะมีสองทีมได้แก่ทีม ทีมที่หนึ่งนะคะข้าวในใจเธอและก็ทีมที่ห้าข้าวพันธุ์ไทยค่ะ สามสองหนึ่งลุยน้ำไปก็ได้กับให้เรียบร้อยให้หมดปากเคี้ยวให้เรียบร้อยใจเย็นๆนะคะค่อยๆเดี๋ยวนะเอาข้าวเดี๋ยวก็หมดนะ พูดคำว่า
กินข้าวไม่อ้วนครับ
เย้
ครับวันนี้ โรงเรียนหนองเสือวิทยาคมต้องขอบคุณกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับที่ได้จัดกิจกรรมรณรงค์กินข้าวไทยนะครับให้แก่ลูกๆนักเรียนวันนี้ลูกๆนักเรียนก็มีความรู้ในเรื่องของ ประโยชน์ของข้าวมากยิ่งขึ้นขอขอบคุณโครงการดีๆจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์อีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ